นี่คือเครื่องตรวจสมรรถภาพปอด หรือสไปโรเมทรี เครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคได้อย่างแน่ชัด และยังสามารถแยกระดับความรุนแรงของโรคได้อีกด้วย โรงพยาบาลชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เปิดคลินิกเฉพาะโรคถุงลมโป่งพองทุกวันพุธ ซึ่งผู้ป่วยสามารถมารับบริการตามสิทธิหลักประกันสุขภาพ จุดเด่นที่ทำให้การรักษาผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองประสบผลสำเร็จ คือการมีระบบที่ครบถ้วน ดูแลอย่างต่อเนื่อง และการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีแพทย์ที่ใส่ใจในการตรวจรักษา พยาบาลคอยให้ความรู้และคำแนะนำต่างๆ เภสัชกรคอยดูแลเรื่องยาและการสูดพ่นยา นักกายภาพบำบัดคอยช่วยเหลือฟื้นฟูสมรรถภาพปอด
ถุงลมโป่งพองเนี่ยสาเหตุเกิดจากการสูบบุหรี่เป็นหลัก ส่วนสาเหตุอย่างอื่นเกี่ยวกับพวกมลภาวะ พวกสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมก็อาจจะมีส่วนบ้างนะครับ ส่วนอาชีพพวกจักสานหรือว่าทำโรงงานทอผ้าก็มีนะครับ คงเป็นตัวกระตุ้นให้มีอาการกำเริบมากกว่า ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยในคลินิกเนี่ย611 ราย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่สูงอายุนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นคนไข้ทุกรายที่เข้าคลินิก COPD ของเราเนี่ยเราก็จะส่งไปที่คลินิกสีขาว คือเพื่อให้บำบัดให้เลิกบุหรี่ครับ
การฝึกท่าบริหารปอด ฝึกหายใจ เป่าน้ำในขวด ล้วนเป็นกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพปอด ส่วนการทดสอบสมรรถภาพปอดด้วยวิธี 6 Minute Walk หรือการทดสอบเดินเป็นเวลา 6 นาที ก็ช่วยให้สามารถประเมินความทนของกล้ามเนื้อ การหอบเหนื่อย และการฟื้นฟูสมรรถภาพได้ดี และนอกจากเปิดให้บริการที่โรงพยาบาลแล้ว ยังมีการออกตรวจเยี่ยมที่บ้านผู้ป่วย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยได้ใช้บริการใกล้บ้าน
รพสตร่วมกับอสมก็มาดูแลให้ความรู้เบื้องต้น แล้วก็การปฏิบัติตัวนะครับ บางครั้งเขาก็เป็นโรคเขาก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นโรคอะไรหรืออาการผิดปกติเขาก็สังเกตไม่เป็นก็มีแล้วก็มาคอยช่วยสังเกตเวลาเยี่ยมคนป่วยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับเพราะว่าเป็นการบริการใกล้บ้านใกล้ใจ
ปัจจุบันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็พยายามที่จะ ทำในเชิงรุก จะทำไงประชาชนถึงจะดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้น มีสถานบริการที่ใกล้บ้านใกล้ใจ ซึ่งถือว่าเป็นการให้บริการในขั้นพื้นฐานของสิทธิประชาชนนะครับ
การพัฒนาระบบการดูแลต่อเนื่อง การพัฒนาแบบประเมินผู้ป่วย และส่งต่อให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ล้วนเป็นกุญแจที่ไขไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพอง ของโรงพยาบาลชุมแพ จังหวัดขอนแก่น